เมื่อครอบครัวหนึ่งได้ย้ายมาอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหม่แถวชานเมือง แต่ว่าพวกเขากลับต้องเจอกับฝันร้าย เมื่อมันได้มีจดหมายปริศนาถูกส่งมาอย่างไม่หยุดหย่อน โดยมีเนื้อหาใจความว่าใครสักคนหนึ่งกำลังแอบเฝ้ามองทุกคนอยู่ จนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะ และทำให้พวกเขาต้องเจอกับเรื่องแปลกๆอยู่ทุกวัน สุดท้ายแล้วครอบครัวนี้จะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง และจะสามารถหนีจากความชิบหายเหล่านี้ได้หรือไม่ เชิญหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง The Watcher หลังจากที่ดาโกต้าได้เผยแพร่คลิปว่ามีผู้หญิงปริศนาแอบเข้าไปนอนกับดีนในห้อง จากนั้นพอดีนได้เดินทางกลับไปถึงที่บ้าน ก็เจอกับนอร่าที่กำลังนั่งเสียใจอยู่ พร้อมกับถือแฟลชไดรฟ์ที่มีคลิปของดีนนอนกับผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ บอกว่าเธอรู้สึกผิดหวังอย่างมากที่ดีนทำแบบนี้กับครอบครัว ซึ่งดีนก็พยายามจะแก้ตัวเรื่องทั้งหมด แต่ว่านอร่าก็ไม่ยอมฟัง และไล่ให้ดีนออกไปจากบ้านหลังนี้ พร้อมกับบอกว่าเธอจะขอฟ้องหย่ากับเขา ต่อมาพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึก ขณะที่ดีนกำลังแอบดูลาดเลาอยู่ในรถ ทันใดนั้นเขาก็เห็นว่าสองสามีภรรยามิดกับโม ได้พากันนั่งแท็กซี่กลับมาที่บ้าน ทั้งที่ทั้งสองคนน่าจะตายไปแล้ว จนกระทั่งพอเวลาได้ผ่านไปถึงเช้าวันต่อมา ขณะที่นอร่ากำลังเช็คดูประวัติการโทรของดีน เพื่อหาว่าเขาได้แอบนัดโทรกับผู้หญิงคนนั้นให้มาหาหรือเปล่า แต่แล้วเธอก็เห็นว่าในวันที่ 21 เวลา 01:04 น.มันได้มีประวัติรายการโทรออกอยู่ด้วย ซึ่งในตอนนั้นเธอกับลูกๆกำลังพักอยู่ที่โรงแรม ดีนเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ในบ้าน และเมื่อนอร่าได้ทำการต่อสายไปยังเบอร์นั้น ก็ปรากฏว่ามันเป็นเบอร์ของโรงแรมที่เธอใช้พักอาศัยอยู่ นอร่าก็เลยไปนัดเจอกับทีโอดอร่าเป็นการส่วนตัว แล้วเล่าเรื่องเกี่ยวกับรายการโทรออกในโทรศัพท์ของดีนให้ฟัง ว่าในตอนที่เธอกับลูกๆกำลังพักอยู่ที่โรงแรม มันได้มีคนโทรเข้ามาหาเธอเวลาประมาณ 01:00 และก็บังเอิญตรงกับรายการโทรออกในโทรศัพท์ของดีนพอดี แถมเบอร์นั้นก็ยังเป็นเบอร์ของโรงแรมอีกทำให้เธอจึงสงสัยว่าบางทีดีนอาจจะเป็นคนวางแผนเรื่องนี้ทั้งหมด เพื่อต้องการจะหลอกให้เธอกลัวและขายบ้านหลังนั้นทิ้ง เพราะตอนนี้เขากำลังประสบปัญหาเรื่องการเงินทำให้ผ่อนบ้านต่อไม่ไหว ซึ่งคนร้ายที่อ้างตนว่าเป็นผู้เฝ้าดู ที่จริงมันก็อาจจะเป็นสามีของเธอเอง ต่อจากนั้นเมื่อทีโอดอร่าได้ลองเอาจดหมายไปให้นักวิเคราะห์ลายมือดูแล้ว เธอก็ได้มานัดเจอกับนอร่าอีกครั้ง และได้คำตอบมาว่าจดหมาย2ฉบับแรกมันเป็นฝีมือของคนคนเดียวกัน แต่ว่าฉบับที่ 3 ที่นอร่าเพิ่งจะได้รับล่าสุด การเขียนตัวอักษรมันดันมีลายมือที่ตรงกับของดีน และเธอก็มั่นใจพอสมควรว่าดีนจะต้องเป็นคนเขียนจดหมายนี้อย่างแน่นอน แถมทีโอดอร่าก็ได้ลองไปสอบถามธนาคาร ที่ดีนได้ไปยื่นกู้ซื้อบ้านมา ซึ่งเพื่อนของดีนที่ชื่อว่าสตีฟก็บอกว่าดีนขายทรัพย์สินจากการลงทุนของตัวเองทั้งหมด เพื่อจะได้นำเงินก้อนนั้นมาซื้อบ้าน และในเอกสารเหล่านั้นมันก็ได้มีการเซ็นยินยอมจากนอร่าแล้วด้วย พอนอร่าได้ลองนึกย้อนดูอีกที เธอก็จำได้ว่าดีนเคยเอาเอกสารมากมายมาให้เธอเซ็น ซึ่งเอกสารมันเยอะมากจนเธอไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมด ทีโอดอร่าจึงบอกว่ามันคือการเซ็นเพื่อขอเอาทรัพย์สินของนอร่าทั้งหมด และตอนนี้นอร่าก็สูญเสียทุกอย่างไปหมดแล้ว ยกเว้นบัตรเครดิตกับเงินในบัญชีจำนวน 10,000 เหรียญที่เธอยังเหลืออยู่ในตอนนี้ แต่ถึงกระนั้นดีนก็ยังไปแอบกู้เงินนอกระบบมาอีก 150,000 เพื่อเอามาใช้ในการปรับปรุงบ้าน นั่นหมายความว่าตอนนี้พวกนอร่ากำลังติดหนี้มหาศาล และคงไม่น่าจะจ่ายหมดในเร็ววันนี้ แถมดีนยังถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นหุ้นส่วนไปแล้วทำให้เขาก็เลยต้องคิดหาทางออก โดยการหลอกให้นอร่ากลัวเพื่อจะได้ขายบ้านหลังนั้น ต่อมาเมื่อนอร่าได้เดินทางไปที่หอแสดงศิลปะ ที่เธอได้เอาผลงานเครื่องปั้นดินของตัวเองมาจัดแสดงไว้ ซึ่งก็เห็นว่าตอนนี้ผลงานของเธอมันได้ถูกขายออกจนหมดแล้วทำให้นอร่าจึงรู้สึกดีใจ ที่เธอกำลังจะได้รับเงินจากการขายผลงานมาจำนวนหนึ่ง และสามารถเอามาใช้เลี้ยงดูครอบครัวได้ จากนั้นพอนอร่าได้กลับไปถึงที่บ้าน เพิร์ลก็ได้เข้ามาคุยด้วยแล้วบอกว่าตอนนี้มิดกับโมยังไม่ตาย ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าศพเมื่อหลายวันก่อนนั้นเป็นของใคร แต่ตอนนี้จึงถือเป็นโอกาสดีที่จะได้มาจัดงานเลี้ยงฉลองเพื่อนบ้านด้วยกัน และเพิร์ลก็อยากชวนให้นอร่ามาร่วมงานกับพวกเธอด้วย ต่อจากนั้นนอร่ากับโมก็ได้พากันไปที่บ้านของเพิร์ลแล้วทุกคนก็นั่งคุยกันอย่างเป็นมิตร ซึ่งโมก็บอกว่าลูกชายของเธอติดยาและไม่ได้เจอกันมาพักใหญ่แล้ว ในช่วงที่เธอกับมิตรพากันออกเดินทางไปพักร้อนที่ฟลอริดา จู่ๆลูกชายของเธอก็ไปบ้านพักคนชรา แล้วแอบพาตัวผู้สูงอายุ2คนออกมาจากที่นั่น ซึ่งพวกเขามีรูปร่างที่คล้ายกับเธอและสามี จากนั้นลูกชายของเธอก็ทำการยิงพวกเขาในระหว่างที่พวกเธอไม่อยู่บ้าน และโมก็เริ่มรู้สึกสงสัย ว่าตลอดหลายวันที่ครอบครัวของนอร่าได้รับจดหมายจากผู้เฝ้าดู บางทีมันอาจจะเป็นฝีมือของลูกชายเธอเอง แต่ในระหว่างนั้นเพิร์ลก็พูดขึ้นมา ว่าตอนนี้เธอเองก็สงสัยแจสเปอร์เหมือนกัน แจสเปอร์อาจจะเป็นคนเขียนจดหมายส่งไปที่บ้านของนอร่า เพราะบ้านหลังนั้นเคยมีความผูกพันกับแจสเปอร์ ซึ่งเมื่อ 5 ปีก่อนเธอเองก็เคยได้รับจดหมายปริศนา แต่มันเป็นจดหมายเกี่ยวกับการยกย่องและชื่นชมบ้านของเธอ บอกว่าเขารู้สึกชื่นชอบบ้านหลังนี้ และดีใจที่เพิร์ลไม่ได้ปรับปรุงหรือแก้ไขอะไรมันทำให้เธอก็เลยเชื่อว่ามันคงจะเป็นฝีมือของแจสเปอร์ เพราะก่อนหน้านั้นเธอเคยบอกว่าจะทาสีบ้านใหม่ แต่แจสเปอร์ก็ไม่เห็นด้วย ก็เลยคงจะแอบส่งจดหมายเพื่อทำให้เธอเปลี่ยนใจ ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของดีน เขาก็ได้ไปพบกับดาโกต้าอีกครั้ง เพราะหลังจากที่ดีนบอกว่าไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงคนนั้น ดาโกต้าก็เลยสงสัยและลองไปดูกล้องทั่วทั้งบ้านอย่างละเอียด ว่าผู้หญิงคนนั้นเข้ามาได้ยังไง แต่ว่ามันกลับไม่มีกล้องตัวไหนที่ถ่ายติดเธอเอาไว้ได้เลย เหมือนกับว่าจู่ๆเธอก็โผล่เข้ามาในบ้านได้เอง ซึ่งพอรู้แบบนั้นดีนกับดาโกต้าก็พากันกลับไปหานอร่าแล้วเล่าเรื่องนี้ให้กับนอร่าฟัง เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของดีน ว่าเขาไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆ จากนั้นนอร่าจึงขอคุยกับดีนเป็นการส่วนตัว เพื่อถามว่าดีนได้เป็นคนเขียนจดหมายเหล่านั้นหรือเปล่า ซึ่งดีนก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนเขียนจดหมายฉบับล่าสุด พอนอร่าได้ยินแบบนั้น เธอก็รู้สึกโมโหและไม่พอใจเป็นอย่างมาก แถมดีนยังหลอกให้เธอเซ็นเอกสารจนสูญเสียทรัพย์สินหมดตัวอีก แต่ดีนก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่รู้จะบอกเรื่องนี้ยังไง และเขาก็เขียนจดหมายเพียงแค่ฉบับเดียวเท่านั้นสองฉบับแรกที่ถูกส่งมามันไม่ใช่ฝีมือของเขา ต่อจากนั้นทั้งสองคนจึงพากันเดินทางไปหานักสืบแชมเบอร์แลนอีกครั้ง เพื่อจะดูว่าผลตรวจ DNA ในจดหมายมันตรงกับของใคร แต่แชมเบอร์แลนก็บอกว่าผลที่ได้มามันไม่ตรงกับทุกคนในฐานข้อมูลทำให้ไม่สามารถระบุได้แน่ชัด บอกได้เพียงแค่ว่ามันเป็นของผู้หญิง ซึ่งพอนอร่าได้รู้แบบนั้นก็ทำให้เธอวางใจได้ในระดับหนึ่ง เพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ฝีมือของดีนเหมือนกับที่คิดเอาไว้ จากนั้นในวันต่อมานอร่าก็ได้เดินทางไปยังคันทรีคลับ เพราะตอนนี้เธอถูกถอนออกจากการเป็นสมาชิก จึงอยากรู้ว่าใครเป็นคนสั่งให้ทำแบบนั้นกับเธอ แต่ในระหว่างนั้นเองนอร่าก็ได้หันไปเห็นคาเลนที่กำลังนั่งคุยอยู่กับนักสืบแชมเบอร์แลนอย่างสนิทสนม นอร่าจึงรีบโทรเรียกให้ดีนตามมาหาทันที เพราะเธอคิดว่าบางทีเรื่องวุ่นวายทั้งหมดนี้ มันอาจจะเป็นฝีมือของคาเลนกับแชมเบอร์แลนที่รวมหัวกันกลั่นแกล้งพวกเธออยู่ เพราะก่อนหน้านี้แชมเบอร์แลนเคยรู้ว่าดีนเสียเงินไปมหาศาลในการซื้อบ้าน ซึ่งคนภายนอกไม่มีทางที่จะรู้ได้เด็ดขาด เขาอาจจะได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากคาเลน และที่จริงคนที่เป็นผู้เฝ้าดูมันก็คือสองคนนี้เอง นอร่ากับดีนจึงพากันเข้าไปต่อว่าใส่สองคนนั้น บอกว่าตอนนี้เธอเข้าใจหมดแล้ว เรื่องที่คาเลนเป็นคนส่งจดหมายมาข่มขู่ก็เพื่อจะหลอกให้เธอกลัวและขายบ้านหลังนั้นในราคาถูก คาเลนจะได้เอามันไปขายต่อและทำกำไรจากมัน แถมนักสืบแชมเบอร์แลนก็ไม่ค่อยอยากจะให้ความช่วยเหลืออะไร ในตอนที่พวกเธอต้องการความช่วยเหลืออีก นอร่ากับดีนจึงมั่นใจว่าสองคนนี้จะต้องเป็นคนร้ายอย่างแน่นอน ต่อจากนั้นเมื่อดีนกับนอร่าได้พากันกลับไปถึงที่บ้านแล้ว เอลลี่ก็ได้ไปเจอกับข้อมูลบางอย่างมา ซึ่งมันเกี่ยวกับการเขียนจดหมายยกย่องบ้าน เหมือนกับที่เพิร์ลเคยเล่าให้นอร่าฟัง โดยพวกนักเรียนกลุ่มหนึ่งจะพากันหาบ้านหลังที่ตัวเองชอบ พร้อมกับเขียนจดหมายยกย่องส่งไปให้กับเจ้าของบ้าน เพื่อแสดงถึงความรู้สึกที่มีต่อบ้านหลังนั้น และคนที่เป็นอาจารย์สอนนักเรียนพวกนี้ เขามีชื่อว่าโรเจอร์ขับแลนพอนอร่าได้เห็นใบหน้าของอาจารย์ เธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าเคยเห็นชายคนนี้ ในตอนที่มาดูบ้านวันแรก ซึ่งเขาเองก็เป็นหนึ่งในคนที่สนใจบ้านหลังนี้เหมือนกัน แต่ว่าทันใดนั้นช่างที่กำลังปรับปรุงห้องใต้ดินอยู่ ก็ได้ออกมาเรียกให้ดีนลงไปดูข้างล่าง บอกว่าเขาเจอกับประตูลับบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ในกำแพง และเมื่อดีนกับนอร่าได้พากันเข้าไปสำรวจดูข้างในนั้น ทั้งสองคนก็เจอกับใครบางคนที่กำลังวิ่งหนีเข้าไปข้างใน ซึ่งพอดีนกับนอร่าได้พากันวิ่งตามมันไป พวกเขาก็เจอกับห้องลับที่มีทั้งเตียงและอุปกรณ์ต่างๆสำหรับใช้ดำรงชีวิตอยู่ข้างในนั้น ส่วนชายปริศนาก็ได้หนีหายเข้าไปในกำแพงก่อนที่จะถูกดีนจับได้ ซึ่งเขาก็คือคนที่เคยปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจอาคาร แล้วโผล่ออกไปยังบ้านของเพิร์ลซึ่งมันได้เชื่อมต่อกับอุโมงค์นี้อยู่